อนาคต มันจะไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความฝัน แต่นี่คือคำสัญญา สิ่งหนึ่งที่เรากำลังจะทำให้มันเป็นจริง ด้วยเส้นใยลูน่ารุ่นที่สามและปัญญาประดิษฐ์เชิงสร้างสรรค์ขั้นสูงของพวกเรา เรากำลังเปลี่ยนแปลงเส้นแบ่งระหว่างความฝันและความเป็นจริง พวกเราสร้างชีวิต ชีวิตเพื่ออนาคตของเรา Delphi Corporation ไหนลองดูซิว่ามันจะเชื่อมต่อถึงโลกไหมนะ แล้วทำไมสิ่งเหล่านั้นมันถึงพยายามฆ่าเราล่ะ
รู้สึกตัวแล้วสินะ คุณโอเคไหม
นี่ เธอ เธอช่วยทำแผลให้ฉันเหรอ
อือฮึ ฉัน ดี ไอ ศูนย์สามสามหกเจ็ดเป็น PRAGMATA รุ่นที่เจ๋งที่สุด
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ เธอมีชื่ออะไรทำนองนั้นหรือเปล่า ไม่ได้ฮะ หลบข้างหลังฉัน
ฉันคิดว่าฉันช่วยได้นะ
ระบุเป้าหมายกำลังกำจัดภัยคุกคาม
ภัยคุกคามพวกเราน่ะเหรอ
ดูเหมือนว่าเราจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้แล้วนะ อะไรล่ะเนี่ย
โดยการข้าม firewall ตัวแรกและตัวที่สอง เชื่อมต่อระบบควบคุม เริ่มต้นการแฮ็ก
PRAGMATA ฝ่าวิกฤตระบบจักรกล เฮ้ย เออ ดีไอ
ฉันบอกว่าฉันชื่อ ดี ไอ
โอเค โอเค ดูนี่สิ ฉันจะเรียกเธอว่า ไดอาน่า
แดน่าเหรอ?